สวัสดีค่ะ พวกเราชาว U ทู T ตำบลบ้านเหลื่อม อำเภอบ้านเหลื่อม จังหวัดนครราชสีมา ได้มีการจัดทำโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบล โดยมีวิธีการดำเนินงานดังนี้ค่ะ
จากโครงการ U ทู T รากแก้วสู่ตำบลบ้านเหลื่อม พบปัญหาจากการลงพื้นที่สำรวจผลิตภัณฑ์ทอเสื่อสานหมวกจากกก และผลิตภัณฑ์จักสานจากไม้ไผ่ดังนี้ หนึ่ง ผู้ผลิตมีช่องทางการจำหน่ายเพียงช่องทางเดียว สอง ยังขาดตราสินค้าที่เป็นเอกลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ จึงมีการจัดกิจกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาดังนี้
หนึ่ง เกิดการจ้างงานบัณฑิตจบใหม่ นักศึกษา และประชาชนจำนวน สิบแปด อัตรา สอง ผู้รับจ้างได้พัฒนาทักษะทั้ง สี่ ด้านได้แก่ Financial Literacy Digital Literacy Social Literacy และ Language Literacy สาม เกิดการจัดทำข้อมูลขนาดใหญ่ สี่ การยกระดับเศรษฐกิจและสังคมแบบบูรณาการ หนึ่ง เกิดการเพิ่มมูลค่าให้แก่ผลิตภัณฑ์ สอง เกิดการเพิ่มช่องทางการขายทางออนไลน์ สาม มีการร่วม การระหว่างภาครัฐและชุมชน ผลลัพธ์เชิงเศรษฐกิจ ประชาชนที่เข้าร่วมโครงการที่มีการจัดทำกิจกรรม การพัฒนาตราสินค้า และส่งเสริมการขายออนไลน์ มีรายได้อย่างน้อยเดือนละ สองพัน บาท ผลลัพธ์สังคม หนึ่ง เกิดการมีส่วนร่วมกันระหว่างชุมชนและหน่วยงานอื่น สอง ประชากรในพื้นที่มีการพัฒนาด้านอาชีพ และมีส่วนร่วมในการพัฒนาเสริมสร้างผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อเกิดมูลค่า ในการจัดทำโครงการ ขอขอบคุณรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชคัตไตร ระยะสวัสดิ์ ผู้จัดการตำบล นางสาวชนุชพร พิทยากุล เลขาตำบล หน่วยงานภาครัฐของตำบลบ้านเหลื่อม และสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ขอขอบคุณค่ะ